แค่เห็นรั้วเห็นหลังคาเห็นสีขึ้นเนี่ยจะร้องไห้แล้ว <laughs> ทำไมมันสวยกว่าที่คิด ตอนแรกนี่ยังไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำบ้านที่เมืองไทยนะคะ ไหนๆก็ต้องมา retire ที่บ้าน ก็เลยเริ่ม search ออนไลน์ เจอ Anavin ครั้งแรกใน YouTube ค่ะ แล้วก็เจอบริษัทอื่นด้วย ก็เลยเปรียบเทียบราคา โครงสร้างมั่นใจได้เท่าไหร่ว่าบริษัทจะทำให้เสร็จ ไว้ใจได้ไหม ชื่อเสียงเขาประมาณเท่าไหร่ เปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นจากหนึ่งถึงสิบ บ้านนี่ทรงก็คล้ายๆกันกับบริษัทอื่น แต่จะมีจุดเด่นการสร้างเนี่ยได้สีได้สัดส่วนได้เวลาตรงเป๊ะ ไม่มีการต่อเยื้อราคา ก็เลยตัดสินใจเอา Anavin ค่ะ เพราะเชื่อถือได้นะคะ งานออกมาก็สวยทุก episode เลยค่ะ เป็นคนที่แบบว่าชอบสองชั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ชั้นล่างของคุณนกนี่ Amazing มากค่ะ ดูเหมือนให้คนแก่อยู่ได้ค่ะ แล้วก็balance กันนี่ดีมากค่ะ ระหว่าง first floor กับ second floor นะคะทำได้ดีมากค่ะ ตอนที่ยังไม่สร้างนะคะ ก็ซื้อที่อะไรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเริ่มสร้างเสร็จเนี่ย เห็นโครงสร้างเห็นตอกเสาเข็มอะไรเนี่ย อีกนานไหมเนี่ย ในใจก็เร่งนะคะ พอดีขับรถมาตรงปากซอยเนี่ยบ้านเสร็จเนี่ย แค่เห็นรั้วเห็นหลังคาเห็นสีขึ้นเนี่ยจะร้องไห้แล้ว <laughs> ทำไมมันสวยกว่าที่คิด <laughs> สวยมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาไหลค่ะเลยโอ้ยภูมิใจมากค่ะ ขอบคุณบริษัทมากนะคะ ความเชื่อใจความมั่นใจจากราคา รายละเอียดของบ้านเนี่ยสมราคามากเลยค่ะ สมราคามาก ภูมิใจมาก ดีใจมากเลยที่ว่าได้บริษัทมาเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ For everyone that live overseas, different country, if you wanna retire in Thailand, if you really want to build a house, you can contact this company, Anavin. I can guarantee one hundred percent they will finish the job for you on time as a promise. one hundred percent. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ